สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่แสงสันติภาพคลองหลวงแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระปาลามะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสาม เราอยู่ในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาค่ะในบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
เพราะเหตุนั้นเมื่อทนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว จึงเห็นว่าเราควรอยู่ที่กรุงเอเธนแต่ลำพัง และให้ทิโมธีน้องของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในเรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ไปหาพวกท่านเพื่อจะได้หนุนความเชื่อของท่านและชูใจพวกท่าน เพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหว ด้วยการยากลำบากเหล่านี้ ท่านเองก็รู้แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายก็ได้บอกท่านไว้ก่อนแล้วว่าเราจะต้องทนการยากลำบากแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นตามที่ท่านรู้เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าทนต่อไปอีกไม่ได้ จึงใช้คนไป เพื่อจะได้ทราบถึงความเชื่อของท่าน เกรงว่าผู้ทดลองนั้นจะทดลองท่านสักประการหนึ่งแล้วงานที่เราตรากตรำมาจะเป็นงานเปล่าประโยชน์ไป เดี๋ยวนี้ทิโมธีจากพวกท่านมาถึงเราแล้วและแจ้งข่าวดีเรื่องความเชื่อและความรักของท่าน และเขาบอกว่าท่านระลึกถึงเราอยู่เสมอด้วยความหวังดีและปรารถนาจะเห็นเราเหมือนอย่างเราปรารถนาจะเห็นท่านเหมือนกัน
ข้อพระคัมภีร์แตะใจที่ป๊อปคอร์นได้รับจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ป๊อปคอร์นได้รับจากข้อที่สาม ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า เพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวด้วยการยากลำบากเหล่านี้ ท่านเองก็รู้แล้วว่าการนั้นยังอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา หัวข้อในการแบ่งปันสำหรับวันนี้คือ จงมีจิตใจที่มั่นคง พี่น้องที่รักคะ ปัญหาและความยุ่งยากเกิดขึ้นได้กับชีวิตเราทุกคน พระเจ้าทรงใช้ความทุกข์ยากเพื่อเปลี่ยนแปลงเรา ในพระคำของพระเจ้าในข้อที่สามนี้บอกกับเราว่า เพื่อจะได้ไม่มีใครหวั่นไหวด้วยการยากลำบากเหล่านี้ เราค่ะสามารถยึดพระเจ้านะคะได้อย่างมั่นคงในวันที่เรากำลังยากลำบาก เมื่อเรากำลังยากลำบากเท้าของเราค่ะยังคงต้องดำเนินอยู่ในความเชื่อต่อไป ก้าวของเราค่ะต้องเป็นก้าวที่ถูกต้อง พระเจ้าไม่ได้ประสงค์นะคะให้เราดำเนินชีวิตในแบบที่เราเป็น แต่พระประสงค์ของพระเจ้าคือการที่เราค่ะมีชีวิตในแบบที่พระเจ้าเป็น ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะในเรื่องนี้ พี่น้องที่รักคะ ความทุกข์ยากอยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา นั้นหมายถึงพระเจ้าค่ะทรงใช้ความทุกข์ยากเพื่อช่วยเราให้รอด การสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู หมายความว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์จะต้องไม่มีใครถูกทิ้งในบึงไฟนรก ให้เราค่ะมาตอบสนองบทเรียนเฝ้าเดี่ยวนี้ด้วยกัน ข้อแรกเลยนะคะ ขอให้เรามีความเชื่อในพระคริสต์อย่างมั่นคง ในโลกที่ไม่มั่นคงค่ะพี่น้องที่รัก แต่มีผู้ที่ตั้งมั่นคงอยู่ นั่นก็คือพระเจ้าของเราที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ค่ะในบทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบแปด บอกไว้ว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นคงอยู่ อย่าให้สิ่งใดทำให้ท่านหวั่นไหว จงทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะท่านรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้า การงานของท่านจะไม่สูญเปล่า ข้อที่สองค่ะ อย่าให้ความทุกข์ยากนะคะทำให้เราหวั่นไหว จนทำให้เราตั้งใจทำความผิด พี่น้องที่รักคะ ใจของเราเป็นสิ่งที่ควบคุมความรู้สึกนึกคิด ใจจดจ่อไปที่ไหน ความคิดความรู้สึกการกระทำของเราก็จดจ่อไปที่นั่น ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องให้ใจของเราค่ะ วางอยู่ที่พระเจ้า ให้เราค่ะ เอาใจของเรามาวางไว้ที่ไหนบ้าง วางไว้ก็คือให้เราค่ะ วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ให้เราวางใจไว้ในแผนงานของพระเจ้า แล้วก็ให้เราค่ะ วางใจไว้ในพระลักษณะของพระเจ้านั่นเอง ในข้อที่สามค่ะ เรานะคะต้องเป็นคนที่เด็ดขาดค่ะ ตัดขาดจากความบาป พี่น้องที่รักคะ เราที่เชื่อในพระเจ้าแล้ว เราเป็นคริสเตียนแล้ว พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนทำค่ะ เมื่อมาเชื่อพระองค์ นั่นก็คือการสำแดงพระเยซูคริสต์ที่สถิตอยู่ในเรา ออกมาให้ผู้คนรอบข้างได้เห็น ให้โลกนี้ค่ะได้เห็นพระเยซู ซึ่งอยู่ในเรา ซึ่งเราค่ะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู เราเป็นร่างกาย เป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งของพระองค์ พระเยซูค่ะทรงเป็นศีรษะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่ของเราก็คือสำแดงพระคริสต์ในชีวิตของเราออกมา ข้อที่สี่ค่ะ เราต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะ ในการที่เติบโตขึ้นในพระคริสต์ ในพระธรรมกาลาเทียค่ะ ในบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ ได้มีเขียนกล่าวไว้ดังนี้ว่า ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน พร้อมกับราคะและตัณหาแล้ว พี่น้องที่รักคะ ขอให้เราค่ะเดินนะคะในพระวิญญาณและในความชอบธรรม ขอให้เราค่ะศึกษา แล้วก็ นำชีวิตของเราอยู่ในพระคำของพระเจ้า ขอให้เราดำเนินชีวิตค่ะตามพระคำของพระเจ้า เพราะว่านั่นคือชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์นั้นแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเติบโตขึ้นในความรู้ของพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งความรู้นี้ให้นำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไปสู่การเชื่อฟัง และขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิตตามที่พระวจนะคำของพระเจ้าสอนและบอกเรา ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นสัตย์ซื่อในการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานและไปคริสตจักร ขอพระองค์ทรงสร้างใจข้าพระองค์ทั้งหลายใหม่ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะได้รักพระองค์มากขึ้นในทุกๆวัน อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ